ยินดีให้รู้จักมิซึระจิซึรุค่ะ
คนที่โผล่ออกมาตอนที่เรา กำลังเศร้าอยู่
คาซึยะคุงใช่ไหมจ๊ะ
เอ้ย จ่ายเงิน ก็ได้รับเช่ามา สายโดนใจโคตรน่ารัก การตบตาที่ไม่ว่าใครก็ต้องอิจฉา แฟนเช่า
คนที่ไม่เหงาน่ะไม่มีหรอก
เอ๊ะ
ก็แค่คนที่เก็บซ่อนไว้มีเยอะ ทุกคนก็อุดช่องว่างในใจด้วยงานและคนรักกันทั้งนั้นน่ะนะ
โอ้ แค่เช่าเพียงครั้งเดียวแต่มีความเร็วเปล่งประกายออกมา สะดุดรักยัยแฟนเช่า
นายน่ะ ถ้ามีอะไรอีกแล้วก็เรียกได้นะ